เช็คดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคม สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคมครับสำหรับเดือนธันวาคมนะครับในเรื่องของการงานเราจะดูเรื่องคนที่กำลังหางานสำหรับคนที่มีงานแล้วนะครับก็จะดูในเรื่องคนที่ทำงานประจำแล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าคนเกิดวันจันทร์นะการงานคนที่กำลังหางานเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเราดูพื้นดวงซิว่าพื้นดวงในอดีตเป็นอย่างไรบ้างดูซิ อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการหางานของตัวเรานะถามว่ามีคนมาช่วยเหลือก็มีคนมาแนะนำในเรื่องของการงานมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะทำให้เราก็พอที่จะมองช่องทางออกในเรื่องของการงานได้ด้วยเช่นกัน และดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ จากการที่มันได้รับคำแนะนำนะแล้วก็มันส่งผลทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะหาช่องทางเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จตามที่มีคนแนะนำมีคนจัดการอะไรบางอย่างให้เราเกิดงานขึ้นมาแต่ว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามของตัวเราด้วยนะพยายามในเรื่องของการที่จะรับโอกาสที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการกระทำของตัวเองในเป็นสิ่งที่มันจะต่อมานะครับ และดูอนาคตล่ะ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เราคาดหวังบางอย่างมันก็ต้องดูถึงความชอบไม่ชอบในเรื่องของตัวเนื้องานด้วยนะแล้วก็ดูในเรื่องของความที่เราอยากจะทำงานแบบไหนรู้สึกจะต้องทำแบบไหนยังไงให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีในส่วนที่เราเป็นการกระทำของตัวเราเองนะบางอย่างมันก็ต้องบางทีก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ว่าก็ต้องหาแรงผลักดันแรงบันดาลใจในเรื่องของงานของตัวเราด้วยนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของงานของเราเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังนะมันจะได้งานทำไหมดูซิมันจะมีงานมาหรือเปล่า ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราต้องทบทวนนะโอกาสงานมันมีเข้ามานะโอกาสที่เราคิดคาดหวังไว้มีโอกาสได้ทำแต่ว่าไอ้สิ่งที่ได้ทำเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยถูกใจของตัวเรามากกว่าในปัจจุบันดังนั้นคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเรา ชอบทำงานแบบไหนพอมันมีโอกาสเข้ามาแล้วถ้าใจเราไม่ชอบใจเราไม่ไปเนี่ยสุดท้ายทำแล้วมันก็ไม่รู้สึกมีความสุขในสิ่งที่ทำแบบเต็ม 100% ดังนั้นต้องระวังเรื่องตรงนี้ เรามาดูดีกว่าว่า แรงผลักดันนะสร้างแรงดูดพลังใจของตัวเราเนี่ยจะสร้างอย่างไรให้เราดียิ่งขึ้นได้บ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การสร้างความสุขในตัวเองแล้วก็การปลดล็อกนะความชอบของตัวเราเราชอบงานแบบไหนรู้สึกแบบใดทำยังไงให้เรารู้สึกดียิ่งขึ้นกับการงานที่เราทำอยู่รู้สึกดีกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรให้มันภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้นนะเราชอบงานลักษณะแบบไหนการขายการทำนู่นทำนี้หรือว่าการทำเป็นผู้บริหารหรือแบบไหนเราต้องคิดให้รอบคอบให้ดีก็จะช่วยได้นะครับ อย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสำเร็จมันเกิดจากความสุขที่เราทำในแต่ละวันนะเราคุ้นเคยกับกรรมแบบไหนเราเคยประสบพบเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาหรือเปล่าเกิดความกลัวอะไรมันก็ต้องถามใจตัวเองก่อนอย่างแรกนะครับจะได้เกิดที่จะทำแล้วเกิดความสำเร็จที่เราทำด้วยตัวของเราเองนะครับอย่างที่3ไพ่ขึ้นว่าการที่เรารู้จักตัวเองแล้วก็การที่เราพยายามอย่างเต็มที่มันจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรู้อย่างนี้เราทำอย่างนี้ดีกว่ารู้แบบนี้เราไม่น่าลงมือลงแรงเลยมันทำให้เราถอยค่อนข้างยากในเรื่องของการที่เราเลือกไปแล้วเมื่อทำไปแล้วมันค่อนข้างที่จะลำบากใจที่จะไปต่อในส่วนที่เราทำแล้วรู้สึกไม่โอเคแต่ก็ไม่ใช่ว่าให้มันกลับกลายเป็นในเรื่องของความกลัวกลับกลายเป็นเรื่องของความไม่กล้าจะเริ่มต้นแต่เอาเป็นการที่เรารู้จักตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยได้นะครับอ่ะเรามาดูกันซิว่า เทพเทวาที่ปกปักรักษานะเราควรจะมูยังไงให้การงานของเราดีขึ้นได้บ้างตอนนี้ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของวิบากกรรมนะไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์หมายถึงว่าสิ่งที่เราพบเจอหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราต้องเสริมสร้างพลังใจตัวเองก่อนอย่างแรกมีกำลังใจก่อนกำลังใจมาจากตรงไหนเราก็ไปอาจจะไปทำบุญนะไปในเรื่องของเข้าวัดเข้าวาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเหมือนปัดทุกข์ปัดโศกปัดสิ่งร้ายปัดสิ่งไม่ดีและเมื่อเราเกิดสติมากขึ้นนะเกิดจากการที่เราเนี่ยเข้าวัดเข้าวานี่แหละนั่งสมาธิสวดมนต์นิดนึงเพื่อจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็เมื่อเรามีสติมากขึ้นเวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างตัดสินใจได้ถูกต้องด้วยสติปัญญาของตัวเรานี่คือการมูที่ดีสุดในช่วงนี้นะของคนเกิดวันจันทร์เลยอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนในเรื่องของความมั่นใจและช่วงนี้ต้องดูเรื่องความมั่นใจตัวเองเยอะๆเพราะว่ายิ่งเรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความคิดมันจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็เวลาทำอะไรมันก็จะได้ไม่รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีกับตัวเราเองนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องคนที่กำลังหางานอยู่ที่ 70% นะโอกาสงานมีเข้ามาแต่ก็ต้องระวังเรื่องความชอบไม่ชอบในตัวเนื้องานที่ได้รับมาในห้องช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะสำหรับคนที่มีงานนะเรามาดูสำหรับคนที่ มีงานประจำนะคนงานประจำก็จะเป็นพนักงานบริษัทนะราชการก็ดีเนี่ยเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างปรับอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราเนี่ยต้องมีการจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการงานเหนื่อยกับสิ่งที่ทำเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นบางอย่างมันก็ต้อง ใช้เวลาค่อยๆเยียวยาใจตัวเองมากกว่าให้มันค่อยๆดีขึ้นนะเมื่อมันทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมันรู้สึกเบื่อนะเบื่อกับสิ่งที่ทำ อย่างที่เป็นในปัจจุบันเป็นอย่างไรเนี่ยปัจจุบันขึ้นในเรื่องของความหนักใจนะมันต้องแบกรับกับปัญหาแบกรับกับ ในสิ่งที่เราต้องแก้ไขในสิ่งที่เราทำมันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันมันยังคงต้องใช้แรงผลักดันทางจิตใจเนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อจะให้มันผ่านพ้นและสามารถต่อสู้ผ่านไปได้นะครับอนาคตล่ะ อนาคตไปขึ้นเป็นในเรื่องของ เราต้องรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นนะบางทีสิ่งที่เราทำเนี่ยบางทีมันก็มันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ส่งสัญญาณในใจของตัวเราแล้วก็ยิ่งเราซ้ำๆกับความรู้สึกของตัวเองเรื่อยๆแล้วเราไม่บริหารจัดการจิตใจบริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึกตัวเองเนี่ยมันทำให้ จุดโฟกัสหรือเป้าหมายในชีวิตในเรื่องของการงานของตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมรอนะมันรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ง่ายเหลือเกินแรงผลักดันพลังใจมันลดน้อยถอยลงไปต้องสร้างแรงบันดาลใจตัวเองเยอะๆเพื่อที่จะให้มีแรงผลักดันมีความที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนั่นเองอ่ะเรามาดูดีกว่าว่า ในเรื่องของใจนะในเรื่องของงานของตัวเราสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะจัดการแก้ไขยังไงได้บ้างในปัจจุบันดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการนะบริหารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่การปรับใจของตัวเราด้วยนะไพ่ขึ้นว่าคือจริงๆอ่ะมันก็ยังพอไปได้เรื่องการจัดการแก้ไขปัญหามันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรขนาดนั้นบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องพักใจนะพักจิตพักใจพักความรู้สึกให้ทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆคลี่คลายค่อยๆให้มันไปทิศทางที่ดีนะไพ่ขึ้นว่าบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆจัดการค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับทำความรู้สึกของตัวเราบางอย่างมันก็สามารถทำได้บางอย่างมันก็ต้องมีการ หาสถานที่ทำให้รู้สึกบันเทิงจิตใจบ้างนะหรือทำอะไรที่เรารู้สึกดีบ้างเพื่อจะผ่อนคลายจิตใจตัวเองเนี่ยก็จะช่วยได้เป็นอย่างมากอ่ะแล้วเราจะสร้างแรงดูดตัวเองเนี่ยอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นได้บ้างในเรื่องของการงานของตัวเรานะครับไพ่ขึ้นว่าบางอย่างที่เราพยายามบางอย่างที่เราทำมันต้องรอให้เกิดผลมากกว่าที่จะให้มันเกิดผลเลยในปัจจุบันนะดังนั้นแล้วเนี่ยต้องคิดอะไรเยอะบางอย่างมันก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จบางอย่างมันก็มันต้องรอเวลาให้มันเกิดความสำเร็จนั่นเองดังนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะยิ่งคาดหวังก็ยิ่งผิดหวังนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของการหางานพิเศษไม่ใช่ว่า จะอะไรนะเหมือนกับเป็นกิจกรรมเล็กๆดีกว่าเนี่ยเพิ่งพูดถึงเรื่องงานเลยพูดถึงเรื่องหากิจกรรมหางานอดิเรกหาความสุขบางอย่างที่ทำให้เป็นเรื่องเล็กๆที่สามารถคิดได้ว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จได้ง่ายๆหรืออะไรบางอย่างที่เราทำแล้วเหมือนเป็น ในเรื่องของภารกิจในแต่ละวันของตัวเราหรือวันหยุดของตัวเราหาอะไรทำที่มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำความสำเร็จได้ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำมันทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างที่3ไพ่ขึ้นในเรื่องของการรู้จักตัวเองแล้วก็การที่เราได้ออกไปท่องโลกออกไปเที่ยวบ้างออกหาความสุขให้กับตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับสิ่งที่เป็นนะในเรื่องต่างๆนานาบางอย่างมันแก้ไขปัญหาไม่ได้เราก็ต้องทำให้หัวใจตัวเองเนี่ยมันชุ่มชื้นทำหัวใจตัวเองที่มันรู้สึกมีความสุขเพิ่มขึ้นก็จะดีกว่านะครับอ่ะเรามาดูซิว่า สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานนะสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานนะ จะมีโอกาสแล้วมันจะดีไหมในช่วงนี้ดูซิ ปั๊บ สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกับความยุ่งเหยิงนะยุ่งเหยิงในเรื่องของงานยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานตอนนี้มันก็รู้สึกจะมีผลร้ายมากกว่าผลดีนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจ ถัดๆไปก่อนวางแผนไปก่อนแล้วก็ดูคิดหน้าคิดหลังแล้วก็วางแผนล่วงหน้าของตัวเราเนี่ยให้ดีก็แล้วกันถ้าสมมติไม่ไหวแล้วในเรื่องของการงานนะเราก็ต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนตอนนี้มันยังไม่พร้อมขนาดนั้นถ้าหากเราคิดว่าพร้อมเราก็ดูว่าไอ้ความพร้อมของเราเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าเราวางแผนดีแล้วเนี่ยก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็จะช่วยได้เพราะให้ขึ้นว่าออกไปแล้วมันจะรู้สึกมีความยุ่งเหยิงในเรื่องของงานเงินในเรื่องของชีวิตมันรู้สึกว่าเราใจร้อนจนเกินไปและมันเกิดความเครียดที่มันทำให้เราเป็นความคิดของเราเพียงชั่ววูบอันนี้ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันถ้าหากเราวางแผนไว้ดีแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันเกิดจากการที่เราไม่ได้วางแผนมากกว่านะครับอ่ะโอเคเรามาดูซิว่าเราจะเสริมดวงนะเสริมบุญเสริมตัวเราอย่างไรในเรื่องของการงานของตัวเราให้มันดีมากยิ่งขึ้นดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเรานะดังนั้นให้เราเนี่ยทำบุญเสริมดวงให้กับ เจ้ากรรมนายเวรก่อนเลยแล้วก็เทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราให้ท่านคุ้มครองชะตาตัวเรานะไม่ว่าเราตัดสินใจทำอะไรก็ตามไม่ว่าเราคิดอย่างไรก็ตามขอให้มีความคิดดีขอให้มีสติปัญญาและให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ความเครียดทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีจิตใจมีพลังใจเพิ่มขึ้นนะจะเพิ่มในเรื่องของจิตใจของตัวเราให้มีความมั่นคงเพิ่มขึ้นก็จะช่วยได้มากนะครับอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนในเรื่องของการตัดสินใจการใช้ความคิดของตัวเราบางทีมันก็เครียดจนมืดบอดทางจิตใจมันไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้จะทำไงให้มันดียิ่งขึ้นบางทีมันก็ตัดสินใจผิดพลาดอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องใช้ความค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆจัดการไปไม่ใช่ว่าจะทำเลยคิดเลยทำเลยมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปทำให้เกิดความผิดพลาดได้น้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ทำงานประจำอยู่ที่ 60% นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ใจใช้ความรู้สึกของตัวเราค่อยๆประคับประคอง ค่อยๆดียิ่งขึ้นนะครับเป็นพลังใจให้นะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่านะดูซิว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นในการวางแผนเรื่องของธุรกิจของตัวเรานะเฮ้ยมันก็มีเรื่องของคนที่มาช่วยวางแผนมาช่วยในเรื่องของ ธุรกิจของเราที่เราวางแผนเอาไว้มันก็มีคนมาสนับสนุนมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาร่วมหุ้นกับเรามีคนมาช่วยเหลือค่อนข้างที่จะโดดเด่นเหมือนกันในอดีตนะครับปัจจุบันล่ะดูซิปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันต้องมีการสานต่อให้มันเกิดผลมากยิ่งขึ้นหรือเกิดการเจริญเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมแล้วได้ถามว่ามันได้ขนาดนั้นไหมมันก็ยังไม่เชิงเติบโตได้เร็วขนาดนั้นแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใจเรามองใจเราวางแผนอย่างไรมากกว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปดีกว่านะครับ อนาคตล่ะอนาคตไพ่ว่าให้เราทำสิ่งที่เราทำเนี่ยทำต่อไปดีแล้วนะอนาคตมันก็ค่อนข้างที่จะตอบผลตัวเรามากยิ่งขึ้นนะตามที่เราคิดตามที่เราหวังบางอย่างมันก็ยังเป็นไปไม่ได้นะตอนนั้นแต่ว่ามันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นจากสิ่งที่เราค่อยๆทำค่อยๆเจริญเติบโตในเรื่องของธุรกิจนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจของเรานะ มันจะทำยังไงให้มันดีมากยิ่งขึ้นและสิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นอีกบ้างในปัจจุบันของเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระแม่ลักษมีไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การปรับในเรื่องของงานของตัวเราปรับในเรื่องของธุรกิจของตัวเราเนี่ยให้มีความเด็ดขาดเพิ่มขึ้นอะไรที่ไม่มั่นใจอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยมันยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องหาคนที่มาให้คำปรึกษาตัวเราเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้มันเกิดความสำเร็จให้มันเกิดการตัดสินใจเนี่ยให้มันขาดมากกว่าเดิมเพราะถ้าเราตัดสินใจขาดปุ๊บการที่จะทำอะไรมันง่ายและมันไวเพิ่มขึ้นเพราะในเรื่องความไม่รู้บางอย่างนะพอที่จะให้เราตัดสินใจได้มันก็เลยทำให้เราลังเลสงสัยในเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูซิว่าและในเรื่องของธุรกิจของเราเนี่ยเราจะจัดการเราจะทำยังไงให้มันดียิ่งขึ้นได้บ้างนะดูซิเราจะสร้างแรงผลักดันยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การจัดการนะในเรื่องของหุ้นส่วนจัดการในเรื่องของคนภายในลูกน้องของเราในเรื่องการทำธุรกิจต่างๆก็ต้องมีความเป็นปฏิสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้มันรู้สึกภาวะแวดล้อมในสถานที่ทำงานของตัวเราเนี่ยมันมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนใจที่ทำมากกว่าทำงานไปวันๆแต่มันทำให้ทุกคนรู้สึกดีกับสิ่งที่ทำเพิ่มขึ้นนะทำกับเราให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำด้วยนะมันหมายถึงว่า สร้างภาวะในสถานที่ทำงานของตัวเราให้เพิ่มมากขึ้นก็จะดีนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ดูในเรื่องของสิ่งที่มาเป็นความผิดพลาดในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำบางอย่างโอเคข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเราจัดการแบบไหนให้มันดีมากขึ้นอย่างไรนะมันอยู่ที่ว่ามันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันค่อยๆดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่3ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจความรู้สึกของตัวเรานะบางทีมันก็กลัวนะบางทีมันกลัวจนเกินไปบางทีมันกลัวจนทำให้ บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในตัวของมันด้วยเราก็ต้องรอเวลานิดนึงในการที่จะให้เกิดความสำเร็จในธุรกิจของตัวเราบางอย่างมันก็ยังไม่ถึงเวลาของมันแต่เราก็เป็นการที่เราเริ่มลงทุนทำอะไรที่มัน อาจจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นและก็ใช้ความรู้เพื่อจะให้เราพัฒนาต่อในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจของเรานะสำหรับคนที่จะเสริมธุรกิจเสริมสร้างในเรื่องของการลงทุนการขยายเนี่ยโอกาสจะดีไหมดูซิ โอกาสเรื่องธุรกิจดีไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสุ่มเสี่ยงนะที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเพิ่มที่จะให้เกิดผลกำไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนักเรามากพอควรเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่คือเราให้พอไว้ก่อนนะหยุดเอาไว้ก่อนในเรื่องของ การทำเพิ่มเติมต่อในช่วงนี้แต่ว่าให้เราวางแผนไปก่อนก็แล้วกันนะว่า เมื่อเราเติมต่อแล้วทุนยังไงทุนเท่าไหร่ทุนยังแบบไหนและเราจะทำเนี่ยการเจริญเติบโตเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนศึกษาตลาดศึกษานู่นนี่นั่นให้มีความรอบคอบมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆวางแผนในปีหน้า ในสิ่งที่เราควรทำอย่างไรยังไงและควรทำอะไรยังไงไหมนั่นดังนั้นแล้วเนี่ยมันคือการที่เราค่อยๆวางแผนแล้วค่อยๆทำจะดีกว่าไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับรู้สึกว่าสายมูนะธุรกิจของเราควรจะเสริมอะไรให้มันดีขึ้นปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ สิ่งที่สำคัญไพ่ขึ้นเป็นรูปพญานาคหมายถึงว่าถ้าธุรกิจของเราหรือเราเป็นสายคนที่นับถือพญานาคอยู่แล้วก็ให้เรานะในเรื่องของการขอพรก็แล้วกันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพญานาคให้ประทานพรให้เกิดความสุขกับตัวเราให้เกิดความสำเร็จกับตัวเราให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีปัดเป่าสิ่งที่ไม่โอเคนะในเรื่องของธุรกิจของเราให้มีการเสริมมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มขึ้นแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ ในเรื่องของสถานที่ทำงานของเราธุรกิจสมมติเรามีเป็นโรงงานมีเป็นสถานที่ ในเรื่องของธุรกิจของเรานะมีหน้าร้านอะไรก็ตามให้ไหว้เจ้าที่ที่ดีแล้วก็ ใช้คำพูดที่เป็นมงคลใช้คำพูดที่อ่อนหวานใช้คำพูดที่นอบน้อมรวมไปถึงลูกน้องเราด้วยก็ต้องคัดคนให้ดีนะการใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีทำให้หนึ่งคือลูกค้าหนึ่งคือคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับธุรกิจของตัวเราเนี่ยมันก็จะ มันติดลบลงไปนะต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาในช่วงนี้นะยิ่งพูดดีเจรจาดีรวมถึงเราและลูกน้องเราก็จะทำให้เสริมดวงเสริมให้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในเรื่องของธุรกิจของตัวเรามากกว่าเดิมไพ่เตือนอะไรบ้างดูสิ ไพ่เตือนในเรื่องของแรงใจนะแรงใจของตัวเราแล้วก็การที่เราตัดสินใจการใช้สติที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างบางอย่างมันก็อยู่ที่ความกล้าของตัวเราแล้วก็ความรู้ของเราด้วยเมื่อความรู้เราพร้อมแล้วก็ความกล้าที่จะตัดสินใจมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจัดการไปได้ด้วยดีนะไม่ต้องมานั่งคิดชั่งใจคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะเกินไปมันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดียิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ 70% นะโอกาสเรื่องของความธุรกิจมันยังพอไปของตัวของมันได้แต่เพียงแค่ว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไประวังเรื่องของความไม่มั่นอกไม่มั่นใจในตัวเองจะทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสินใจนั่นเองเป็นกำลังใจให้นะครับ